ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ อยากปรับแต่ยังไม่กล้า ช่วงนี้ข่าวปรับครม.มาแรง ไม่ทราบเพราะแรงส่งจากนิด้าโพลหรือไม่ แต่ในพรรคเพื่อไทยเริ่มขยับกันแล้ว วันก่อน สมคิดเชื้อคงรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองออกมาเปิดหัว ได้ยินสมาชิกพรรคเพื่อไทยพูดและหลายคนพูดถึงเรื่องราคาพืชผลทางการเกษตร พืชผลบางชนิดบางตัวตก บางตัวมันก็อยู่ได้ อย่างเช่นยางพาราปาล์มแต่ข้าวนาปรังและมันสำปะหลังจะมีปัญหา ฉะนั้นกระทรวงพาณิชย์จะต้องไปปรับปรุงเร่งรัดในการทำงาน เขาเรียกว่าเขย่าครับ เป็นธรรมชาติของนักการเมืองก่อนจะมีการปรับครม.อีกธรรมชาติหนึ่งของการปรับครม.คือจะเกิดความเคลื่อนไหวหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ มุ้งต่างๆในพรรครัฐบาลจะเริ่มส่งคนเข้าประกวด เพียงแต่การซักฟอกครั้งที่ผ่านมาหวยไปลงที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนเดียว การจุดกระแสเพื่อปรับครม.จึงค่อนข้างลำบาก เพราะหากปรับนายกออกคือการเปลี่ยนรัฐบาล ผิดกับการซักฟอกรัฐมนตรีรายบุคคลที่มีรัฐมนตรีคนอื่นๆถูกซักฟอกด้วย แบบนี้ง่ายครับ รัฐมนตรีที่ถูกชำแหละจนเลือดสาดจะตกเป็นเป้าขย่มจากพรรคพวกทันที ฉะนั้น การปรับครม.เที่ยวนี้ตอบยากครับว่าจะมีขึ้นเมื่อไหร่ แต่ไม่ช้าก็เร็วมีแน่นอน ฟังนายกแพทองโพยให้สัมภาษณ์ดูเธอจะเข้าใจสถานการณ์การเมืองพอสมควร ความจริงแล้วใดๆในโลกล้วนอนิจจัง ไม่ว่าตำแหน่งทุกอย่างหรือแม้แต่ตำแหน่งของนายกก็เช่นกัน ไม่ใช่แค่ตำแหน่งของใครคนใดคนหนึ่ง ตำแหน่งของนายกก็เช่นกัน เพราะฉะนั้นเราก็ทำใจให้นิ่งไว้ ทุกๆคนบอกว่าทุกๆอย่างเราต้องใจนิ่งๆไว้ ตอนนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมไม่ได้คิดจะปรับอะไร แต่พอรับฟังความคิดเห็นก็ต้องมาดูว่าอย่างไร เพราะความจริงแล้วดิฉันชอบทำงานเป็นทีม ชอบทำงานในแบบที่ทำงานด้วยกัน ไม่ต้องสู้กัน ไม่ต้องไฟกันในแต่ละกระทรวง ความจริงไม่ชอบความแตกสามัคคี แต่ก็ทำดีที่สุดแล้ว ดูว่าเป็นอย่างไร ถ้าสมมุติว่าเกิดอะไรขึ้นมา เราไปปรับแก้ตอนนั้น แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นอะไร ถ้าเข้าใจว่าใดๆในโลกล้วนอนิจจังจริงๆก็นับเป็นบุญของประเทศครับ จะได้ไม่ต้องดันทุรังเพื่อรักษาตำแหน่งเอาไว้ให้มันเกิดความขัดแย้งเหมือนพ่อที่สร้างความฉิบหายมาร่วมสองทศวรรษ ลึกลงไปในคำให้สัมภาษณ์ของนายกมีบางอย่างซ่อนอยู่ครับ นั่นคือชอบทำงานเป็นทีมที่ไม่มีความขัดแย้ง แต่คงจะยากหน่อยครับสำหรับพรรคร่วมรัฐบาลที่จะสั่งซ้ายหันขวาหันได้ทุกเรื่อง ไม่มีหรอกครับ ในใจของนายกแพทองโพยโดยพ่อบังเกิดเกล้าอยากจะปรับครม.ใจจะขาด แต่เงื่อนไขในขณะนี้มันยังไม่เอื้อให้ทำเช่นนั้นเพราะระบอบทักษิณมิได้ยิ่งใหญ่เหมือนในอดีต ยิ่งเป็นการปรับโดยเขี่ยบางพรรคออกยิ่งยากไปใหญ่ เพราะนั่นจะเป็นการนับถอยหลังอายุรัฐบาลทันที ไม่ว่าจะเป็นภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ ทักษิณเก็บไว้กับตัวจะมีประโยชน์มากกว่าที่ไปเป็นฝ่ายค้าน อย่างน้อยก็ในแง่มวลชน กลุ่มอนุรักษ์นิยมบางส่วนยังต้องกัดฟันสนับสนุนรัฐบาลต่อไป มีทางเดียวที่ทักษิณจะเปลี่ยนโฉมรัฐบาลครั้งใหญ่ได้ คือการไปคุยกับธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสั่งพรรคส้มร่วมรัฐบาล มีทั้งเป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ อย่างน้อยการแล่เนื้อทาเกลือรัฐบาลแบบไม่สุดของพรรคส้ม ยังมีช่องให้ทั้งสองพรรคร่วมงานกันได้ แต่อายุของสภาที่เหลืออยู่แค่สองปีพรรคส้มจะกล้าเสี่ยงเอาอนาคตทางการเมืองมาเป็นหุ้นส่วนในกงสีของทักษิณหรือไม่ ครับ รัฐบาลยืนยันแล้วจะควักเงินเดินหน้าแจกหัวละหมื่นต่อไป ไม่สนว่าเศรษฐกิจโลกกำลังจะพังพินาศ ถึงเวลานั้นรัฐบาลจะเอาเงินมาจากไหน ก็คงจะออกพรบกู้เงินแหละครับ จะไปมีปัญญาทำอะไรได้ เสียดายเงินแผ่นดินจริงๆรัฐบาลนี้จุดไฟเผาไปเป็นแสนล้านแล้วไม่เห็นเกิดมรรคผลอะไรขึ้นมาเลย ไม่มีพายุหมุนมีแต่ลมพัดพอให้ใบไม้ไหวแล้วรัฐบาลไปทึกทักว่านั่นไงพายุหมุนทางเศรษฐกิจ เงินแสนล้านเอาไปทำอย่างอื่นให้งอกเงยได้เยอะครับ วันก่อน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท เปิดแผนพัฒนาสนามบินสุวรรณภูมิเจ็ดโครงการ มูลค่าการลงทุนรวมไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านบาท ให้สอดรับกับสถานการณ์ในปัจจุบัน แจกเงินหมื่น สี่จุดห้า แสนล้านบาทเงินมหาศาลแค่ไหนเพราะรัฐบาลมีสมองไว้แค่ขั้นหูเราจึงต้องสูญเสียงบประมาณไปกับนโยบายหาเสียงแทนที่จะเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ซึ่งจะมีผลดีต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยในระยะยาว ฉะนั้น ปรับครม.ก็คงช่วยอะไรได้ไม่มาก เอาระบอบทักษิณลงจากอำนาจประเทศจะได้ประโยชน์มากกว่า เว้นเสียแต่ว่าคนไทยจะหนีเสือปะจระเข้ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอม มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ